สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่ๆทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าววุฒิออกมาตกปลาครับ ตกปลากดครับ ในลำห้วยครับกับน้ำ น้ำแดงๆนี่แหละครับพี่น้องเออ พอน้ำไหลมาจากบนภูเขาครับของบ้านบ่าววุฒิครับ ออกมาตกปลาครับหลานชายครับมื้อนี้ บรรยากาศรอบๆครับ เป็นลำห้วยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาพี่น้องเดินชมบรรยากาศ ธรรมชาติไปเรื่อยๆครับผม มากับหลานชายสองคนครับมื้อนี้ ฟังเสียงน้ำตกเลยเป็นตาสะออนอีหลีครับพี่น้องเออรู้สึกว่าสดชื่นขนาดเลยครับ บรรยากาศรอบๆครับผมพี่น้อง ออกมาตกปลาครับ เอาเบ็ดฝรั่งมามื้อนี้กับหลานชายครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาพี่น้องชมบรรยากาศ หาอยู่หากินตามลำห้วยครับมื้อนี้ ของวิถีบ้านบ่าววุฒิครับ ออกมาว่าจะมาตกปลานั่นแหละครับมื้อนี้หลานชายชวนครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปเรียนมื้อนี้ วันหยุดครับ ก็เลยมาหาอยู่หากินครับเพิ่นครับมื้อนี้ บรรยากาศรอบๆลำห้วยบ้านบ่าววุฒิครับ มีแต่ธรรมชาติครับพี่น้องครับ น้ำก็เป็นสีแดงๆเด้อครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำ เป็นน้ำ ตะกอนเนาะพี่น้องเอ้ยที่มันไหลลงมาจากภูเขาครับจาก ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นภูเขา ขึ้นจากลำห้วยไปนี่ครับจากลำห้วยไปนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านของบ่าววุฒิครับ และขึ้นหลังหมู่บ้านไปอีกจะเป็นภูเขาครับของบ้านบ่าววุฒิครับผมพี่น้อง น้ำก็หลายๆครับช่วงนี้ฝนตกซุมื้อเลยครับพายุเข้า น้ำเต็มลำห้วยเลยครับพี่น้องเอ้ย ออกมาหาตกปลากดปลาซ่อนนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าแต่มันจะหมานบ่พี่น้องเอ้ยลองเบิ่งครับมื้อนี้ น้ำใหม่ฝนใหม่บางทีมันอาจจะหมานครับ ออกมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงน้ำตกครับพี่น้องเสียงน้ำตกครับ เสียงดังฟังชัดครับ สวยงามขนาดครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องเด้อครับผมที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าววุฒิครับมื้อนี้ บ่าววุฒิก็ได้ออกมาหาอยู่หากินกับหลานชายครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะจะถ่ายคลิปสักก่อนครับพี่น้องเอ้ย ถ่ายพี่น้องเบิ่งธรรมชาติ ลำห้วยบ้านบ่าววุฒิครับ วิถีหาอยู่หากินของชนบทอีสานบ้านเฮาครับ หาปูหาปลาครับ หลานอีกคนหนึ่งก็บ่ได้มาครับมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นบ่ได้อยู่ ก็เลยมากับหลานชายคนนี้ครับคนโตอันนี้ครับ มากับน้องสิงโตครับผมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องครับ สองฝั่งนี่ก็จะเป็นไร่สวน ไร่นาครับผมพี่น้อง ลำห้วยตัวนี้ก็ น้ำตรงนี้ก็จะไหลลงไปแม่น้ำโขง ของจังหวัดมุกดาหารของจังหวัดบ่าววุฒิเองครับพี่น้อง จะไหลลงไปพุ่นแหละลงไปน้ำโขงครับห้วยลำนี้ เสียงน้ำตกนี่ก็เป็นตาสะออนหลายครับพี่น้องเอ้ย บ่แม่นเสียงน้ำตกอยู่ตามตามภูเขาครับเนี่ย ปลากินเบ็ดบ่ครับ สองฝั่งนี่ก็จะเป็นไร่นาครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงหน้าฝนนี่ก็เขียวขจีครับ บรรยากาศก็ดีครับพี่น้องมื้อนี้ บ่แดด ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ว่าบ่ตกครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าววุฒิพาชมบรรยากาศครับ เอาวิถีชีวิตบ้านเฮาเลยครับพี่น้อง บรรยากาศบ้านๆวิถีหาอยู่หากิน มาหาปูหาปลาครับมื้อนี้ตามลำห้วยครับ ช่วงนี้ฝนตกตลอดเลยครับตกลิ้นทั้งกลางวันกลางคืนครับช่วงนี้อยู่บ้านบ่าววุฒิครับ ตกเบิดมื้อเบิดคืนครับ ข้างๆลำห้วยก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมพี่น้องเออ ข้าวงาม เขียวขจีดีครับผมพี่น้องเออ บรรยากาศก็มีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับบริเวณรอบๆลำห้วยครับ อุดมสมบูรณ์ครับผมพี่น้อง ส่องเบิ่งหลานชายก่อนครับ ย่านเพิ่นตกน้ำครับ จะเดินไปไกลหลายก็เป็นห่วงเพิ่นครับพี่น้องเอ้ย ย่านเพิ่น ไหลเพิ่นลื่นตกน้ำตกในครับ ไปห่างไกลสายตาก็บ่ได้ครับผมพี่น้องเอ้ย เพราะช่วงนี้หน้าฝน น้ำไหลเชี่ยวครับ ต้องดูแลลูกหลานดีๆครับผมพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเกิดตกเกิดอุบัติเหตุลงมาเนี่ยมันก็อันตรายครับ
นะ
หมานบ่
บ่
ปลายังบ่ทันกินเบ็ดเลยพี่น้องเพิ่นว่า
กินอยู่ตัวหนึงบ่ได้มัน
กินอยู่เพิ่นว่าโอ้กินอยู่ตัวหนึงเพิ่นว่า ให้มันหมานเด้อครับมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ออกมามื้อนี้ก็ออกมาช่วงสายแน่แล้วครับ เพราะหลานชายเพิ่น เพิ่นชวนหลายครับ ชวนบ่ยาบ่เซา บ่าววุฒิก็เลยพาเพิ่นมาครับ ที่จริงก็บ่อยากพาเพิ่นมาหรอกครับช่วงนี้หน้าฝน ย้านเพิ่น ไหลเพิ่นตกน้ำครับมันจะลำบาก เกิดเป็นขึ้นมาครับ แต่ว่าเพิ่นชวนหลายบ่าววุฒิก็เลยพาหลานมาครับมื้อนี้ บรรยากาศก็ดีดีครับพี่น้องเอ้ย ในลำห้วยนี่ก็ มีปลาหลายชนิดพี่น้องเอ้ยที่บ้านบ่าววุฒินี่ปลาช่อน ปลาขาว ปลากดนี่ก็หลายครับแต่ก่อนยามแล้งช่วงหน้าแล้ง เพราะว่าผมก็ออกมากับหมู่อยู่ช่วงแต่บ่มีเวลาถ่ายคลิปครับ ได้ปลากดหลายเติบครับพี่น้องเอ้ยช่วงหน้าแล้งช่วงหนึ่ง บรรยากาศดีครับดีครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลมพัดเย็นสบายครับผมมื้อนี้ ครับบรรยากาศฟังเสียงน้ำตกครับ เป็นตาสะออนหลายครับผมพี่น้องมื้อนี้ ถ้าว่าหน้าบ่าววุฒิอยู่ใกล้นี่ปลูกกระท่อมริมฝั่งห้วยนี่ เวลามาไร่มานาเนาะนั่งฟังเสียงน้ำตกครับพี่น้อง ระวังไหลตกลงน้ำนะครับเด้อ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าววุฒิตลอด ทุกๆท่านเลยครับ จากช่องน้อยๆช่องวิถีบ้านๆครับผมพี่น้อง ช่วงนี้น้ำไหลแห้งครับน้ำไหลเชี่ยวครับพี่น้องในช่วงนี้ น้ำลึกครับช่วงนี้ น้ำลึกน้ำไหลแห้งครับ ปล่อยให้หลานอยู่คนเดียวก็บ่ได้ครับ ต้องเบิ่ง แยงเพิ่นนำครับพี่น้องเอ้ย นั่นเพิ่นตกน้ำตกในอันตรายครับช่วงนี้ เพราะว่าพายุเข้าน้ำไหลแห้งน้ำไหลเชี่ยวครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววุฒิจะลงไปนำหลานชายก่อนครับ ย่านเพิ่นมื่นน้ำไหล ลื่นน้ำลื่นหยังตกลงครับ เป็นห่วงครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผม